นี่พี่
อะไร อะไรอันเนี้ย
ขนมปังปิ้ง
เอา
ราดนม
พี่ก็นึกว่าร้อนปานฝาน แล้ว
แล้วพี่จะกินไหม
กินสิ มันอร่อยไหมล่ะ
มันก็ดีกว่าไม้ดีดปากนิดนึง
เอ๊ะ พูดไม่เข้าหูเลยว่ะ แล้วมันไม่ดำๆอย่างเงี้ย
ของอร่อยก็ต้องดำเป็นธรรมดา
อืมแต่มันก็อร่อยดีนะ อืม ก็ไม่ขมเนี่ย
เนี่ย ใช่ไง เนี่ยวันแห่งความรักให้ขนมปังเป็น ของขวัญแทนดอกไม้
สิบสี่กุมภาเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อได้แค่เนี้ยนะ
เดี๋ยวให้ดอกกุหลาบอีกดอกหนึ่ง
อืม โอ้โห
เดี๋ยวไปตัดก่อนนะแป๊บนึง
อ่าอ่ามางั้นตัดมา โอ้โห ดอกกุหลาบใหญ่จัง ให้พี่ใช่ไหม
ใช่ วันแห่งความรัก
สิบสี่กุมภาเหรอ ขอบใจนะที่ไม่ลืมพี่ ชื่นใจจังเลยอ่ะหอมทีนะ อืมชื่นใจ
เนี่ย ให้ทั้งดอกไม้แทนใจกับขนมปังกินอิ่ม
โอ้ดีมากดีมาก ถึงไม่ เอ่อไม่แพงเท่าไหร่แต่ก็มีน้ำใจ เอ่อยังคิดถึงกันอยู่ ยังรักกันอยู่
ก็คิดถึงทุกวันอ่ะ
เออ รู้แล้วคิดถึงวันสำคัญ
อ้าว อ๋อ
อืม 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 อืม